สวัสดีค่ะเพื่อนนี้ก็มาอยู่กับช่อง Dear อีกแล้วอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะแล้วก็จะมาทำเป็น หก อันดับสกุชชี่ที่ชอบกับ น้องกับญาตินั่นเองนะคะ คืออันนี้มาเปลี่ยนมุมนะคะ อยู่ในมุมห้องแปลกๆนะคะ <laughs> ทำตามทำไมเนี่ยโอเคมา เดี๋ยวเรามาดู หก อันดับสกุชชี่ที่ชอบกันเลยนะคะ เออแบบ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  โอเคค่ะ อันดับที่หกของปองก่อนไป บีบให้กล้องดูเลยจ้า
คือยาสีฟันนะครับ
เข้าไปอีกนิดนึง เล่นสกุชชี่ไม่เป็นนะซี โอเคของเราก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็น <laughs> มิสซิตอุนจิ
มิดตินุนจิ
อันนี้เป็นอุนจิสีแบบสวยมาก อันดับที่ห้าของปองนะคะก็จะเป็น
มาโพนี่
เออให้กล้องเห็นแบบนี้ แบบนี้ เออให้มันพอดีพอดี
อันดับที่สี่ของพี่ Dear
อันดับที่ห้า
เอออันดับที่ห้า
อันดับที่ห้าของเราก็จะเป็นถั่วที่เราได้มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อันนี้ก็ความสโลว์แบบมุมนี้สวยมาก
Dear นี่ตัวอะไร
ฮะ
นี่ตัวอะไร โอ้โหล่ะ
คือเมื่อกี้เราทำแบบ มีความตลกนิดนึงนะคะ นี่ อันดับที่สี่ของปอง
คือ อะไรโคอาล่า
เออ
ละโลมาก
โคล่า
อันดับที่สี่ของเจ Dear ครับ
ของเราจะเป็นซูชิก๊อกซันชิอีแลนนะคะให้เก็บมันยาวเราก็เลยแบบนี่พับแบบนี้ แบบนี้
ครับอันนี้แอปเปิ้ล
ใครอยากให้เราทำ เป็นสิบอันดับสกุชชี่ที่ ที่อะไรดี
ที่น่ากิน
ใครอยากให้เราทำสิบอันดับสกุชชี่ที่น่ากินกับ
ที่น่ากินสุดๆ
เออที่น่ากินสุดๆกับน้องนะคะ ก็คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำ นี่ เอ้ยเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้รีวิวเลย อันนี้อันดับสาม นี่นะคะ แสงโคตรดีอะห้องเนี้ย ดีกว่าห้องเราอีก นี่นะคะ คือแบบแล้วมันก็ กำลังเย็นสบายดีนะคะอ่ะอันดับที่สามของปอง
คือจานข้าว
เป็นถ้วยข้าวนั่นเองนะคะ ก็น้องบีบสกุชี่ไม่เป็นนะคะ อันดับที่สามของเราจะเป็นนี่เลยโอ้นี่คือแสงเราเนี่ย เป็นแพนด้าเองนะคะ นี่แบบเราต้องทำแบบนี้นะคะ เพราะถ้าแบบนี้มันจะแบบทุกคนอาจจะมองไม่เห็นความสโลว์นะคะ เพราะมันแบบ นี่ อ่ะอันดับที่สองของน้องเรา
คือแฮมเบอร์เกอร์
มัว
เฮ้ยเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ดิ
มากะลอง
เออมาการอง
ต่อไปของเราก็จะเป็นเชงแดง เป็นคาวาอิสกุชิสตรอเบอรี่คาวาอิสกุชิจัมโบ้สตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ อันนี้แบบเป็นแบบภาษาด้วยเห็นไหม
โอ้ย
ขอบีบ ขอบีบ
นิ่มจัดอะ
อุ้ย นิ่มจับประหลัดบอก
แล้วก็สโลว์จัดประหลัดบอก
ทีนี้มาดูอันดับที่หนึ่ง
หนึ่ง
ของน้องเราก่อนไป
คือ แอปเปิ้ล
แกะออกมาจะแพ็กเกจได้นะ อ่ะดูของเราไปก่อนแล้วก็จะเป็น พีช พีช อืม
คือแอปเปิลนะครับ
บีบไปไหมเนี่ย เออนั่นแหละกดไปแรงๆเลย
ลองดมกลิ่นกัน
เออ กดไปแรงๆแล้วก็ปล่อย เอออ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆนิดนึง เออ นั่นแหละ
เออ
จบ โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกด กดไลค์ กด
แชร์
กด subscribe ด้วยนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ ใครอยากให้ Dear ทำสิบอันดับสกูชี่ที่น่ากินสุดๆกับน้องก็คอมเมนต์นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย